ในโลกของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับที่ยังไม่มีคำตอบ และหนึ่งในนั้นคือปริศนาของ Fresno Nightcrawler สิ่งมีชีวิตประหลาดที่ปรากฏตัวขึ้นในยามค่ำคืน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อกล้องวงจรปิดในเมืองเฟรสโน รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้บันทึกภาพสิ่งมีชีวิตสองขา สูงประมาณ สามถึงสี่ ฟุต เคลื่อนที่ไปมาอย่างช้าๆ ในสวนหลังบ้าน สิ่งที่ทำให้ Nightcrawler น่าขนลุก คือรูปร่างที่แปลกประหลาด มันดูเหมือนมีเพียงแค่สองขาที่ยาวเรียว ไม่มีลำตัว ไม่มีแขน และไม่มีศีรษะที่ชัดเจน สร้างความสับสนให้กับผู้ที่ได้เห็น หลังจากคลิปแรกเผยแพร่ออกไป ก็มีรายงานการพบเห็นที่คล้ายกันขึ้นขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่อุทยานแห่งชาติโยเซมิตี ซึ่งทำให้ปริศนาของสิ่งมีชีวิตนี้ยิ่งทวีความซับซ้อนและน่าสนใจมากขึ้น นักวิจัยหลายคนพยายามหาคำอธิบาย บางคนเชื่อว่าเป็นเพียงการหลอกลวง บางคนคิดว่าอาจเป็นการเข้าใจผิดจากสัตว์ป่า หรือบางทีอาจเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่เรายังไม่รู้จัก ไม่ว่า Fresno Nightcrawler จะเป็นเพียงตำนานเมือง การหลอกลวง หรือสิ่งมีชีวิตจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ มันยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ดึงดูดใจผู้คนทั่วโลก และกระตุ้นให้เราตั้งคำถามถึงสิ่งที่เรายังไม่รู้ในโลกใบนี้